มาสโงค่าหมาส่งพี่น้องค่ะนาะเมื่อไนก็มาแ่าก,กันแทงวันค่ะพี่น้องเมื่อไนได้เต็มมาซาก,กินผักหนอกค่ับพี่น้องเนาะเมื่อไนได้กินผักหนอกซากครับพี่น้องนี่คหมักเถองโซมผักหมี่หมักผิดซอยแม่ค่ะนาอใส่ลงกว่าครับใส่ลงเห <c oughs> เครืองก่อนนะ่ครับพี่น้องเนาะใส่เกะ ใส่เกลืออินค่ะพอใส่น้ำก็คงเจียมค่ะเนาะใส่อินเนี่ยเกลือเจียมค่ะเนาะเหยวก็ใส่ได้ค่ะพองน้ำพักค่ะเนาะพองน้ำพักเข่ออินค่ะเดี๋ยวกออันได้ค่ะพี่น้องโทรินค่ะโทรินโคค่ะเนาะโทรินโคค่ะ มาคมาค่ะกินข้าวเจ้าเมือนให้พี่น้องโอ้ยถงัถงถงังถงถงด่านตีคนม,มาค่ะมาเอาเปาะพักหนอกซานีา่ครับี้อักหนอกซาซาผักหนอกค่ะเนาะจ่องพี่น้องเขายามพินกันค่ะ กินผักหนอกค่ะพี่น้องมันไม่แค่กินผักหวานหวานค่ะเบอร์ส่งกูก็ค่ะมาพี่น้องมากินขา้าวจ้ามกันค่ะเนาะไม่ค่ะพี่น้องผักหนอกสะมากขึ้มากค่ะกูก็ แล้วก็แต่นี่ผักเขียวแก่ครับพี่นอ้องอืมอืมตามเลยผักหนอกซากอะ่ะอืม Mẹ nào đi đi không biết thấp Hấp ngọt xa hẻ Hấp sữa kẹt hả มันใ้กินพักพักวนนางงอครับเหมือนในเดิมป้านเนื้อบ้านป่า,ปาค่ะบพี่น้องเนาะจตาด,ด,ดุดมาครับเนี่ยซากรอดนะ่ะอืม เมื่อทรงร่างเซิงกูก็คามากค่ะเป็นพังหนกซาจ้อมกันครับพี่น้องมือข้าวข้เกล็บทึ้นเกล็บสน่งฝังข้างหนอาอืม พักนอกซาซาพักนอกค่ะพี่น้อง ไหนครับพี่น้อง อวานาะพี่น้องโอเคบนแตงเมืองห้ก็ตีย้อนคือหรือไว้หมกหน้าก่อนครับพี่น้องเนาะจองไก่เน่ากันแท่งคลิปมาคลิปหนากันเนาะย้อนแห้งใจหนึ่งก็เลยกดไลค์กดแชร์บั่นฟองกันเนาะหนึ่งก้อนหนึ่งอีทหนึ่งออดกันเนาะจอยกันอีทจอยกันกินจ่องหวานจอยกันฮามจ่องเบาเนี่ยครับแล้วเนาะย้อนย้อนแห้งใจความค่ะพี่น้องจอยกดไลค์กดแชร์บั่น คล่องยูทูบอ่านใหพร้องคะ่ะเมื่อสุ Google ่มกูก็ค่ะบายบาย